สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จริงๆ แต่งชุดนี้ต้องทำท่านี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการโหนเศรษฐกิจอาจจะมาแปลกหน่อยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมาทำไมชุดนี้ยังกับเป็นนักรบเศรษฐกิจที่จะต้องไปฝ่าฟันบรรยากาศทางเศรษฐกิจในขณะนี้ เอ๊ะหรือว่าเราจะแบบฟันธงเศรษฐกิจเอาไงดีนะครับงั้นบอกว่าบรรยากาศตอนนี้สำหรับรอบรั้วมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จะเป็นบรรยากาศของการที่ต้อนรับนักศึกษาใหม่ครับนักศึกษาปีหนึ่งตอนนี้ในระดับมหาวิทยาลัยนั้น เริ่มเปิดการเรียนการสอนแล้วนะครับ และนี่คือชุดที่ต้อนรับนักศึกษาครับ อาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะ แต่ว่ามันก็จะต้องมีภาพที่ชี้ให้นักศึกษาเห็นว่าการเป็นนักรบทางด้านธุรกิจสำหรับคนเด็กหัวการค้า หรือว่ารอบรั้วมหาลัยหอการค้าไทย ที่เราใช้สโลแกนว่าคนหัวการค้าเด็กหัวการค้านั้น เขาเปรียบเสมือนกับนักรบครับ ที่จะต้องออกไปต่อสู้ฝ่าฟัน เพราะมหาลัยหอการค้าไทย เจ้าของคือหอการค้าไทยนั้น ตั้งใจที่จะสร้างผู้ประกอบการ ที่จะต้องโดดเด่นบนเวทีในประเทศไทย และก็ต้องโดดเด่นในเวทีโลกหรือเวทีอาเซียนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตนะครับ เอาชุดที่ต้อนรับนักศึกษาใหม่สำหรับการปฐมนิเทศ เข้ามาพูดคุยกับ ท่านผู้ชมในวันนี้ และแน่นอนครับว่าหลายคนบอกว่านี่ชุดอะไรกันแน่ ผมบอกทีมงานว่าขอเป็นชุดนักรบมองโกนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นมองโก เพราะว่าในประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ คนที่ครอบครองอาณาจักรของโลกได้พื้นที่มากที่สุด แล้วก็เป็นการใช้กลยุทธ์ในการแข่งขัน ซึ่งก็คือกลยุทธ์ในการรบ เป็นการทำแบบรบเร็ว คือใช้ม้า และก็กองทัพหลวงนั้นเคลื่อนไปในเต็นท์ที่มีล้อเลื่อนไปด้วย สั่งการใกล้ชิดกับสนามรบนั้น คือเจงกิสข่านและกุบไลข่าน ราชวงศ์หยวนของจีนครับ ซึ่งก็คือเป็นชนเผ่ามองโกนั่นเอง และแน่นอนนะครับว่านอกจากทางด้านกุบไลข่าน ซึ่งจะปกครองประเทศจีนอยู่ช่วงหนึ่งนั้น ยังเป็นคนที่สร้างเส้นทางสายไหมครับ ที่มาโคโปโลนั้นได้เดินทางการค้าขายระหว่างจีนกับยุโรป และแน่นอนว่าในช่วงนี้จีนก็ใช้นโยบายอีใต้อีลู่ก็คือเส้นทางสายไหมนะครับ1แถบ1เส้นทาง นั่นคือสิ่งที่เป็นนกลไกในการเคลื่อนโลก เพราะตอนนี้ทุกคนบอกแล้วครับว่าเศรษฐกิจของจีนนั้นท้าทายการเป็นอันดับหนึ่งของโลก เข้ามาเบียดใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกามากขึ้น และนี่คือที่มาของรายการโหนเศรษฐกิจ โดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยวันนี้ จะแตะเรื่องแรกก็คือเรื่องของทางด้าน ภูมิรัฐศาสตร์ของโลก และก็จะเชื่อมโยงนะครับมาที่การปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟด ในรอบครั้งสุดท้ายที่ผ่านมา และเชื่อมโยงการปรับดอกเบี้ยของไทยคือกนง.และจะจบลงด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจและการเมืองไทยครับ ในวันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง 4 เรื่องหลักๆ เรามาเริ่มต้นเรื่องแรกก่อนครับว่าข่าวที่จะเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกหรือว่า Geopolitics นั้น เปิดมาหลายคนช็อกโลกเลยนะครับ ก็คือทหารของไนเจอร์ ประเทศในแอฟริกา ได้มีการปฏิวัติครับและก็ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองจัดตั้งรัฐบาลขึ้นและพร้อมกับนะครับขอให้ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมาปกครองไนเจอร์และก็นำทรัพยากรไปใช้หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าสินแร่ต่างๆที่มีมูลค่าสูงเนี่ยนะครับ ได้มีการให้กลุ่มทุนหรือกลุ่มของฝรั่งเศสนั้นออกไปจากประเทศไนเจอร์ แน่นอนนะครับว่าในแอฟริกาเองก็มีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือมีกลุ่มประเทศหลายๆประเทศบอกว่ากดดันไนเจอร์ว่าอย่าทำแบบนี้และพร้อมที่จะเป็นปฏิปักษ์กับไนเจอร์ขณะเดียวกันครับประเทศของสหรัฐอเมริกาและค่ายตะวันตกก็มีการ sanction ไนเจอร์นะครับ แต่ประเทศอื่นๆที่ไม่ได้สนใจหรือว่าเข้าไปใกล้ชิดกับตะวันตกเช่นอัลจีเรีย ก็เริ่มแล้วครับว่าเขามีความผูกพันกับรัสเซีย และก็บอกว่าพร้อมสนับสนุนไนเจอร์ประเทศอื่นๆถ้าเข้ามาสู้รบกับไนเจอร์แล้วต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยทหารไปเป็นรูปแบบอื่นนั้น เขาบอกว่าอัลจีเรียพร้อมรบกับไนเจอร์ครับ แน่นอนนะครับว่านี่คือ geopolitics ใหม่ที่นอกจากรัสเซียยูเครนที่เราจะเห็นภาพของนาโต้นำโดยสหรัฐกับสหภาพยุโรปซึ่งเข้าข้างยูเครน กับฝั่งของรัสเซียซึ่งมีพันธมิตรหลายคนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางซึ่งนำโดยอิหร่านและรัสเซียก็ไปที่เกาหลีเหนือและแน่นอนว่ามีจีนยืนอยู่ข้างๆ ที่ พร้อมจะดูแลและสนับสนุนรัสเซียอยู่อย่างไม่เป็นทางการ แน่นอนนะครับว่า geopolitics นี้ทำให้เราเห็นเลยว่าภูมิรัฐศาสตร์ของโลกนั้นกำลังเปลี่ยนขั้วจากสหรัฐกับยุโรปมาที่เอเชียและรัสเซียหรือไม่ และสถานการณ์นี้ยังเป็นสถานการณ์ที่เราต้องดูติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะจะมีผลต่อภาพเศรษฐกิจไทยและภาพเศรษฐกิจโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับมีผลต่อการส่งออกและการท่องเที่ยว กลับมาที่บรรยากาศของเศรษฐกิจโลกนะครับหลังจากที่เราคุยเรื่อง geopolitics นั่นคือเรื่องของการที่ธนาคารกลางสหรัฐนั้นได้มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่เป็นอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายอีก 0.25% จาก 5 ถึง 5.25% เป็น 5 นะครับ 0.25 ถึง 5.5% นะครับซึ่งตรงกรอบนี้เป็นไปตามคาดครับเฟดนั้นขึ้นดอกเบี้ยตามคาดแต่เจอโรม พาวเวลได้ออกมาพูดว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งต่อไปนั้นจะขอดูข้อมูลเป็น ระยะระยะ แบ่งรับแบ่งสู้ครับไม่ได้บอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยนั้นจะเป็นการขึ้นอีกเป็นครั้งที่2เพราะใน dot plot ที่เราคุยในรายการนี้บอกว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยรวม2ครั้งครั้งละ 0.25 เป็น 5.5% จาก 5 ไปจบที่ 5.5 นะครับแต่ตอนนี้มีการปรับขึ้นจาก 5 ไปเป็น 5.25 แล้วแต่เจอโรม พาวเวลบอกว่ายังต้องต่อสู้เงินเฟ้อแต่ขอดูข้อมูลเป็นระยะระยะซึ่งหมายถึงว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ ต่อไปก็ได้ครับ กลับมาที่ประเทศไทย เราสังเกตนะครับว่าตอนอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั้นเราจะเห็นภาพแล้วครับว่าเฟดนั้นเริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดในรอบหลายปีแล้วรูปภาพจะเห็นเลยนะครับกลับมาที่ประเทศไทยธนาคารประเทศไทยนั้นนะครับได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเชิงนโยบายเหมือนกัน ก็คือดอกเบี้ย RP นะครับ1วัน อัตราดอกเบี้ยในตลาดซื้อคืนพันธบัตรรัฐบาลในระยะเวลา1วัน ปรับขึ้นจาก 2 ไปเป็น 2.25% ครับ แน่นอนครับว่าตลาดคาดแบบนั้น เพราะเชื่อว่าเฟดนั้นขึ้นดอกเบี้ยในอัตราเร่งเยอะมาก แต่ไทยนั้นขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นไม่ได้เร็วพอ อัตราดอกเบี้ยของไทยที่เป็นดอกเบี้ยเชิงนโยบายนั้นต่ำสุดในอาเซียนครับ ดังนั้นการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นขึ้นดอกเบี้ยนั้น หลายคนจึงบอกว่าก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ยไปนะ ตลาดการเงินคาดแบบนั้น เพราะเฟดนั้นได้ขึ้นดอกเบี้ยไป 0.25% แล้ว ไทยควรจะขึ้นอีก 0.25% เพื่อเว้นช่องว่างความต่างระหว่างดอกเบี้ยไว้ไม่ให้ห่างเกินไป และดอกเบี้ยของไทยนั้นจะได้ค่อยๆ ปรับขึ้น เพื่อจะใกล้เคียงกับประเทศอื่นในอาเซียน เพื่อป้องกันเงินทุนไหลออกในระยะยาวนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นให้ความเห็นประกอบกับการขึ้นดอกเบี้ยไว้ว่า เพื่อที่จะรักษาสมดุลทางเสถียรภาพทางการเงิน และเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยตอนนี้นั้น ถ้าหักเงินเฟ้อออก ดอกเบี้ยที่แท้จริง ก็คืออัตราดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงิน ลบด้วยอัตราเงินเฟ้อนั้น ไม่ได้มีเป็นบวกมากพอไม่จูงใจต่อการออมครับ ซึ่งตรงจุดนี้เราจะเห็นนะครับว่าเงินเฟ้อล่าสุดที่เป็นรายเดือนนั้นอยู่ที่ 0.23% ในเดือนมิถุนายน ขณะที่เฉลี่ย 6 เดือนแรกอยู่ที่ 2.5% ครับ ดังนั้นดอกเบี้ยนโยบายที่ 2% ลบด้วย 2.5 อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงติดลบทันทีนะครับ แต่ถ้าเอาอัตราดอกเบี้ย นโยบาย 2% ลบด้วย 0.23 ที่เป็นการอัตราเงินเฟ้อรายเดือนยังเป็นบวก แต่ว่าประชาชนในฐานะผู้ออมก็จะดูว่าเงินฝากประจำเท่าไหร่ 1% เงินฝากออมทรัพย์เท่าไหร่สมมติ 0.5 0.75 มันไม่จูงใจพอในการที่จะออม ดังนั้นทางประเทศไทยจึงตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยครับเพื่อวางรากฐานระยะยาว และทางประเทศไทยก็ห่วงว่าอาจจะมีปัญหาของทางด้านเงินเฟ้อเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะ เพราะทะเลดำรัสเซียนั้นได้ปิดทะเลดำไม่ให้ธัญพืชออกจากยูเครน นะครับทำให้ปัญหาของทางด้านราคาข้าวของแพงอาจจะเกิดขึ้นได้ จากการที่ธัญพืชหรือว่าข้าวสาลีมีราคาแพง และที่สำคัญ อินเดียเองก็ประกาศงดการส่งออกข้าว เนื่องจากบรรยากาศ โลกที่ร้อนแรงขึ้นนะครับภัยแล้งที่เกิดขึ้นบรรยากาศของนะครับฮอตเวฟหรือภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้น อินเดียจึงสร้างความมั่นคงอาหารไม่ส่งออกข้าวออกไป แน่นอนครับอาจจะทำให้สถานการณ์ของเงินเฟ้อโลกปรับตัวสูงขึ้นได้ พร้อมๆกับสัญญาณของทางด้านน้ำมันเริ่มขยับไปอยู่ที่ 80-85 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หลังจากที่รัสเซียและซาอุดิอาระเบียในนาม OPEC Plus นั้นประกาศตัดโควต้ากำลังการผลิตและเริ่มมีผลตั้งแต่สิงหาคม แน่นอนนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยของไทยนั้น หลายคนมองว่าอาจจะหยุดขึ้นแล้ว แต่ต้องตามดูครับว่าสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยอีกไหม เราอาจจะเห็นการขึ้นดอกเบี้ยของไทยอีกครั้งก็ได้ ค่อยมาอัปเดตนะครับ แต่อัตราดอกเบี้ยตรงนี้ทำร้ายระบบเศรษฐกิจไทยไหมคำตอบคือไม่ควรและไม่น่า เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นขึ้น ทุกคนยังเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยนั้นโตประมาณ 3.5% ในปีนี้บวกลบเล็กน้อย อัตราดอกเบี้ยที่ขึ้นนั้น น่าจะสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจไทย และคนไทยน่าจะรับดอกเบี้ยที่สูงขึ้นได้บ้างนะครับ ไม่น่าจะมีข้อติดขัดอะไรแต่เพื่อประโยชน์ของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในระยะยาวแบงก์ชาติจึงตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยครับ หันกลับมาดูที่ภาวะเศรษฐกิจไทย ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเพิ่งประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไทยในเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนมิถุนายนนั้นออกมา และปรากฏว่าจากรูปภาพเห็นเลยนะครับว่าทิศทางของการบริโภค PCI การลงทุน PII และก็ทิศทางของทางด้าน service นั้นปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ดังนั้นเราจะเห็นนะครับว่าตัวเลขต่างๆแบงก์ชาติจึงบอกว่าเศรษฐกิจไทยนั้นมีสัญญาณของการค่อยๆฟื้นขึ้น แต่ ในระยะหลัง การเมืองที่มีอุปสรรคมีปัญหา และภาวะเศรษฐกิจโลกที่เราส่งออกไม่ได้โดดเด่นนัก ก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยในช่วงนี้ครับเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมดูแผ่วๆบางลงแต่ไม่ใช่เป็นจุดที่ เราจะต้องกังวลหรืออันตรายอะไรมากมายนะครับแต่เราเริ่มเห็นสัญญาณของการบริโภคดีขึ้น ถามว่าการบริโภคดีขึ้นเพราะอะไรจากรูปจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นเพราะสินค้าเกษตรนั้นขยายตัวดีขึ้นเส้นสีเขียวครับ แล้วก็สินค้าทางด้านบริการปรับตัวดีขึ้นซึ่งเป็นเส้นสีเทา และก็การส่งออกที่แย่ลงเนี่ยมันทำให้สินค้าอุตสาหกรรมนั้นมีการขยายตัวในอัตราที่ชะลอลงนะครับแต่ว่าเศรษฐกิจไทยนั้นดีขึ้นเพราะว่าภาคการเกษตรนั้นดีขึ้นภาคบริการดีขึ้นและถ้ามาดูตัวเลขของนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยครึ่งปีแรกครับก็คือ13ล้านคนดังนั้นปีนี้เป้าหมายการท่องเที่ยวที่ประมาณ 25-30 ล้านคนนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ และรูปกราฟจะชัดเลยนะครับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาจนถึงเดือนมิถุนายนนั้นปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้การบริโภคดีขึ้นในขณะนี้ก็คือดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคครับซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยออกไปรายงานดัชนีตัวนี้ทำโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับความเชื่อมั่นผู้บริโภคดีขึ้นแม้ว่าจะมีความเชื่อมั่นต่ำแต่ดีขึ้นเป็นลำดับ ดังนั้นนั่นหมายความว่าภาวะการท่องเที่ยวที่ดีขึ้น ภาคการเกษตรที่ดีขึ้น แม้ว่าการส่งออกยังขยายตัวติดลบแต่คนเริ่มมั่นใจเศรษฐกิจมากขึ้นหลังจากที่เราคลายตัวเรื่องโควิด ทำให้คนนั้นกล้าจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจนั้นก็ค่อยๆปรับตัวดีขึ้นยกเว้นในเดือนมิถุนายนล่าสุดแล้วครับที่ความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเป็นคนทำคือ Business Sentiment Index นะครับ BSI นั้นเดือนมิถุนายนนั้นปรับตัวลดลงมาซึ่งอาจจะเป็นเพราะการส่งออกที่ยังไม่ดีและอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์การเมืองครับ ดังนั้นประเด็นสำคัญสำหรับตอนนี้ทุกคนจับจ้องมาที่การเมืองนะครับ การเมืองที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้ เลื่อนการตัดสินรับคำร้องกรณีที่ ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นได้ยื่นบอกว่ากรณีของการโหวตคุณพิธานั้น ชอบหรือไม่ที่จะปัดตก ถือเป็นญัตติและไม่ให้โหวตซ้ำ เรื่องนี้ตัดสินกันวันที่16นะครับสิงหาคมซึ่งก่อนหน้านี้ คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินในวันที่3สิงหาคมครับ แต่ปรากฏว่า3สิงหาคมศาลรัฐธรรมนูญนั้นเลื่อนการพิจารณาจึงทำให้ประธานรัฐสภาอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมาทาจึงตัดสินใจเลื่อนการคัดเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งที่2ซึ่งเพื่อไทยเป็นแกนนำและจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเลื่อนออกไปก่อนโดยยังไม่มีกำหนดครับ แน่นอนนะครับว่าตอนนี้เราอาจจะเห็นภาพของ ข่าวทางการเมืองนั้นดูเหมือนกับใช่เหมือนกับชัด แต่ความไม่แน่นอนสูงครับ ภาพที่ออกมาเราเห็นพรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาอาจจะจับมือกับพรรคเพื่อไทย และก็เสนอคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเดิมก็มีข่าวว่าเพื่อไทยจะไปถามก้าวไกลว่าจะโหวตคุณเศรษฐาไหมแต่ดูเหมือนกับว่าจะข้าวต้มมัดซึ่งเกาะกันแน่นตาม MOU ของ8พรรคกลายเป็นขนมจากไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นการแยกออกจากกันและดูเหมือนว่าการแยกออกจากกันนั้นบรรยากาศไม่ได้สดใสสดชื่นเท่าไหร่นัก เชื่อว่าก้าวไกลคงไม่โหวตให้เพื่อไทย ไม่สนับสนุนให้คุณเศรษฐาเป็นนายก จะทำหรือไม่ต้องตามแต่ดูเหมือนกับว่าก้าวไกลไม่ได้ support ขณะเดียวกันเองเนี่ยนะครับ เมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้ดูเหมือนกับชื่อของพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติจะไม่ได้เข้ามาอยู่ในแกนในการจัดตั้งรัฐบาลเต็มพรรค เข้ากับสโลแกนไม่มีเราไม่มีลุงไม่มีเรานะครับ ไม่มีเราต้องไม่มีลุง ดังนั้นแน่นอนนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์จึงไม่ชัดว่าพรรคแกนนำอันดับ2ก็คือพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่แม้ว่าโทนข่าวออกมาว่าคุณเศรษฐาจะถูกเสนอเป็นนายกและมีพรรคร่วมรัฐบาลเข้ามาเสียงน่าจะพอ แต่ถ้าไม่พอถ้าไม่ได้ จะตกไปอยู่กับพรรคที่3ทันทีคือพรรคภูมิใจไทยครับซึ่งเพื่อไทยเปิดภาพไว้แล้วดังนั้นในจุดนี้ทุกคนจึงมองไปที่คุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งออร่ารัศมีโดดเด่นมากทั้งภาพทางการเมืองสูตรทางคณิตศาสตร์และดวง ซึ่งน่าจะมีจุดลุ้นสำคัญว่าถ้าไม่ใช่คุณเศรษฐาอาจจะกลายเป็นทางด้าน คุณอนุทินชาญวีรกุล ซึ่งประจวบเหมาะกับข่าวที่อดีตนายกรัฐมนตรีนายกทักษิณชินวัตรประกาศเลื่อนการมาวันที่10 สิงหาคมนะครับจึงทำให้ภาพข่าวของการที่ดิวที่ตกลงไม่ลงตัวและอาจจะเป็นคุณอนุทินก็ได้ หรืออาจจะเป็นชื่ออื่นก็ได้ซึ่งตอนนี้ชื่อที่แทรกออกมาก็ยังมีชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและคุณพีรพันธ์ นะครับที่เป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ แน่นอนนะครับว่าบรรยากาศยังไม่ชัด แต่ สถานการณ์ของเศรษฐกิจมันถูกซึมเศร้าไปด้วยบรรยากาศของการเลือกนายกไม่ได้ครับ ตลาดหุ้นนั้นมีอาการ sideway down ไม่สดใสไม่โดดเด่นเพราะไม่รู้ว่าจะมีรัฐบาลเมื่อไหร่ จะโหวตอีกกี่ครั้งจะลงตัวแค่ไหนช่วงนี้ตลาดหุ้นเลย sideway down นะครับแน่นอนนะครับว่าเราต้องการรัฐบาลเร็วเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจเราต้องการนายกรัฐมนตรีที่เข้าใจเศรษฐกิจฟื้นเศรษฐกิจได้ และเราต้องการครม.รัฐมนตรีที่มีประสบการณ์และทำงานต่อเนื่องได้ดี การเมืองยังไม่ชัดเจนครับเหมือนกับบรรยากาศหน้าฝนมรสุมยังมามีฟ้าร้องเป็นระยะเมฆยังดูครึ้มไม่สดใสไม่ชัดเจนไม่รู้ว่าโหวตนายกเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าโหวตครั้งที่2จะเป็นคุณเศรษฐาใช่หรือไม่และคุณเศรษฐาจะผ่านไหมและจะโหวตครั้งที่3นั้นจะเป็นการเสนอชื่อใครแล้วสถานการณ์การเมืองในสภากับนอกสภาจะเป็นอย่างไรไม่ชัดครับ อย่างไรก็ตามทุกคนยังมองว่าการเมืองน่าจะคลายตัวได้ การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต้องฟังศาลรัฐธรรมนูญว่าโหวตชื่อซ้ำได้หรือไม่กรณีคุณพิธาถ้าโหวตชื่อซ้ำได้อาจจะมีการโหวตชื่อหลายรอบครับ แต่ถ้าโหวตชื่อซ้ำไม่ได้ การโหวตชื่อนายกรัฐมนตรีจะเร็วมากเพราะถ้าคุณพิธาไม่ได้ไปแล้วตกไปคุณเศรษฐาถ้าได้จบตั้งรัฐบาลได้ไม่ได้ก็จะเสนอชื่อใหม่มันวนไม่กี่รอบนะครับทำให้สถานการณ์ของการจัดตั้งรัฐบาลนั้นน่าจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาได้หรือไม่ก็คือเดือนกันยายนเศรษฐกิจไทยยังสามารถเคลื่อนตัวต่อไปได้และเศรษฐกิจไทยยังโตได้ในกรอบ 3.5% ในปีนี้บวกลบสำหรับเศรษฐกิจไทยในปีนี้และปีหน้าจะโตเท่าไหร่ต้องอัปเดตเป็นระยะนะครับเพราะ 1 นายกคือใคร 2 ครม.ประกอบด้วยกี่พรรคจะเอานโยบายทางเศรษฐกิจมาอย่างไรการเมืองนอกสภาจะนิ่งไหม แน่นอนครับเรื่องเหล่านี้ต้องตามในรายการโหนเศรษฐกิจนะครับ โดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยไม่อยากจะใช้กรณีของฟันธงใดๆทั้งสิ้นแหมมีดาบประกอบต้องขอใช้หน่อยนะครับไม่อยากพูดอะไรทั้งนั้นนะครับแต่รู้ว่าเศรษฐกิจณตอนนี้เราต้องสวมวิญญาณของนักรบไทยนักรบเศรษฐกิจที่ต้องพยายามฟันฝ่าอุปสรรคทางเศรษฐกิจณขณะนี้ให้ได้บรรยากาศเศรษฐกิจโลกที่บรรยากาศนั้นยังมีภาวะของการถดถอยภาวะของการซึมตัวอยู่ สงครามทางเศรษฐกิจครั้งนี้ หนักหนาพอสมควรครับสำหรับทิศทางเศรษฐกิจในครั้งหน้าในปีหน้าเพราะโลกกำลังเปลี่ยนแปลงย้ายความเจริญจาก ตะวันตกมาสู่เอเชียภายใต้บรรยากาศความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งยังคงคุกรุ่น และการใช้เศรษฐกิจไทยให้ขับเคลื่อนไปอย่างไรแข่งขันกันนานาชาติหรือไม่เป็นเรื่องที่เราต้องคุยในรายการโหนเศรษฐกิจนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเราจบครบถ้วนกระบวนความละกลับมาพบกันใหม่ใน episode ถัดไปหรือในสัปดาห์หน้านะครับกับรายการโหนเศรษฐกิจโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานและแน่นอนนะครับว่าเราจะเดินไปด้วยกัน ในการที่จะเรียนรู้เศรษฐกิจในปัจจุบันและในอนาคตและฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ